สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านขณะนี้ผมอยู่ที่วัดยอดภู โดยนะพี่น้องนะบรรยากาศให้ดูให้ชมกันให้ขออธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นักแลครับเพื่อนๆนี่ตามที่เห็นนี่ครับเพื่อนๆให้ดูให้ชมกันครับบรรยากาศ เราต้องมาให้ถึงให้นี่นะเพื่อนๆนะทุก คนทุกท่านครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่ากันมาได้ง่ายๆครับพี่น้องมา ด้วยใจจิตใจต้องศรัทธาจริงๆครับเพื่อนมากราบไหว้ขอพรได้ครับพี่น้อง วัดยอดภูรวยครับพี่น้องเพื่อนๆ เอาบรรยากาศให้เห็นให้ดูให้ชมกันครับเพื่อน เนี่ย บรรยากาศให้ดูให้ชมครับน้องนะ ก็จะขึ้นมาได้ก็ประมาณ หลายกิโลอยู่เพื่อนก่อนเข้ามา บรรยากาศให้ดูให้ชมกันครับเพื่อน มากราบไหว้ขอพรนะเพื่อนนะ ตามที่เห็นได้ดูได้ชมกันแล้วเพื่อนเห็นเห็นกันอยู่กัน วัดยอดภูรวยเนาะ
ยอดรวยลุง ภูยอดรวย
ภูยอดรวยเออโอเคโอเค ภูยอดรวยครับเพื่อนเห็นเห็นกัน นี่มากราบไหว้ขอพรได้นะเพื่อนนะ เป็นที่สักการะหรือว่าศักดิ์สิทธิ์นักแลครับเพื่อนเอาบรรยากาศให้ดูให้ชมครับพี่น้องเพื่อนๆ มีโอกาสมีเวลาก็ขึ้นมาได้ครับพี่น้องขอกราบไหว้ขอพรท่านได้เพื่อนๆ นี่แหละครับเพื่อนๆเอาให้ดูให้ชมไม่ไม่ ไม่ได้ว่าไป สาธยายมากมายนะพี่น้องกับลูกเราชาวพุทธก็รู้ๆกันอยู่นะเพื่อนนะ เราให้เห็นให้ดูกันอยู่ครับเพื่อน นี่ เอาให้ดูให้ชมกันนะเพื่อนนะ แต่ถ้าในเมืองก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพื่อนแต่นี่ ขณะนี้ผมอยู่ที่อำเภอพี่อะไรนะอำเภอศรีเมืองใหม่เพื่อนกราบไหว้ขอพรกันได้นะเพื่อนนะ วัด เนี่ย นั้นเพื่อนนะเรา เราชาวพุทธทุกคนทุกท่านก็คงทราบกันดีนะเพื่อน เนี่ยบรรยากาศให้ดูกันเพื่อน นี่ศักดิ์สิทธิ์นักแลมากราบไหว้ขอพรได้ครับเพื่อน นะ เลยถ่ายบรรยากาศให้ดูให้ชมกันครับเพื่อน นะเพื่อนนะต้องกราบขอโทษขออภัยพวก ทุกท่านที่มากราบไหว้ขอพรบางคนบางท่านอาจจะติดเข้าไปนะเพื่อนๆนะบอกไม่ได้เจตนาว่าจะไป ถ่ายภาพอะไรให้ดูให้ นะนะเพื่อนๆนะเราเราเข้าใจกันดีชาวพุทธนะเพื่อนๆนะ อ่าเรารีวิวให้ดูนะเพื่อนนะ นี่พวกเราชาวพุทธกันเข้าใจกันดีกันเพื่อน รู้ว่า ตรงไหนแหล่งไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นักแหล่ก็ว่ากราบไหว้ขอพรก็อย่างนี้แหละครับพี่น้องเพื่อนๆเราชาวพุทธด้วยกันนะพี่น้องนะ โอกาสรีวิวให้ดูเพื่อนๆ คร่าวๆให้ดู มากับลูกกับหลาน